สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Benelli นะครับ C502 นะครับ ตัวนี้เลยนะ รถจดปี 20 นะครับ เลขไมล์เพียง 1,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ใหม่ๆ สวยๆ กันเลย นี่นะครับ โคมไฟหน้าสวยนะครับ ยางสวยๆ นะฮะ คันนี้กันล้มมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถังสวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ ไม่มีบุบนะ ท่อเดิมนะครับ คันนี้นะจะทำทรงมานะครับ คล้ายๆกับไดเวลเลยนะฮะ นี่มองผ่านๆนะฮะ เป็นไดเวลเลยสวยเลยนะครับ กุญแจครบนะฮะ นี่หน้าไมล์จอสีสวยๆนะครับ สนใจนะติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ ผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ